คุณผู้ชมคะวันนี้โลกโซเชียลวิจารณ์กันฉ่ำเลยค่ะสำหรับกรณีของชุดนักกีฬาไทยที่จะไปที่กีฬาโอลิมปิกกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ
<laughs>
ชุดที่วิจารณ์กันเยอะๆมันเป็นชุดที่จะใช้ในพิธีเปิด
ครับ
คือจะต้องสวมใส่ในพิธีเปิด ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดภาพของชุดที่เป็นชุดวอร์ม
ครับ
อันนั้นมีแต่คนชม
ชื่นชม
ชื่นชม
เสื้อชุดกีฬามีลายบ้านเชียงคนอุดรคนบ้านเชียงเขาภูมิใจมากแล้วสวยด้วย
ค่ะแต่พอมาเป็นชุดที่เป็นผ้าไหมสีฟ้าแล้วบอกว่านี่คือชุดที่จะใส่ในพิธีเปิดมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาค่ะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันมาจากเพจ
ฮะ
Stadium TH ค่ะเขาก็โพสต์ภาพขึ้นมาก่อนแล้วก็ข้อความเขาเขียนเลยนะคะตอนแรกเขาบอกว่านี่แหละคือชุดที่จะใช้ในพิธีการเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ปารีส
ครับ
2024 คนที่เป็นแบบก็คือปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยเขาบอกนี่เป็นการเปิดตัวชุดพิธีการครั้งแรกให้ได้เห็นกัน ชุดที่เห็นอย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะสีฟ้าผ้าไหมมีลวดลายไทยเป็นคอตั้งเป็นแถบกระดุมแล้วก็จะเห็นว่ามีกระเป๋าด้านล่างสองข้างให้เอามือได้ล้วงไปแล้วก็กระเป๋าด้านบนซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของโอลิมปิกนะคะทั้งหมดนี้ ออกมาปุ๊บคนวิจารณ์กันสนั่นทำให้หลังจากนั้นไม่นานค่ะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยจะต้องมีการพูดถึงลักษณะคือคนวิจารณ์เนี่ยเขาไม่ได้วิจารณ์เรื่องสีเขาบอกสีก็สวยดีนะคะ
ครับ
ลายผ้าก็สวยค่ะแต่มันเป็นเรื่องของดีไซน์
ฮะ รูปแบบ รูปแบบ แล้วดูแล้วก็มันมีข้อที่จะมองว่าน่าจะใช้เวทีนี้โชว์ความเป็นไทยบวกกับสากลเพราะคุณผู้ชมฮะ พิธีโอลิมปิกพิธีเปิดเนี่ยสำคัญมากเพราะทุกชาติที่เข้าร่วมเนี่ยจะได้รับการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกแล้วเคยฮือฮามาแล้วใช่ไหมชุดของทางมองโกเลียเนี่ยปรากฏว่า worldwide มากในปีนั้นเพราะชุดเขาสวยแล้วก็ดูทันสมัยมากแล้วก็มีกลิ่นไอของความเป็นถิ่นฐานของมองโกเลีย
ใช่เลยค่ะแล้วกับประเด็นชุดที่เกิดขึ้นคนบอกว่าอาจจะดูเหมือนข้าราชการต่างจังหวัด
ฮะ
บางคนก็บอกว่าอย่าไปบูลลี่ขนาดนั้นเลยเอาเป็นว่านี่คือสีที่มันแสดงความเป็นเอกลักษณ์นะ
ฮะ
สดใสดีออกแต่ในอีกมุมมองของคนที่เขาคิดว่าดีไซเนอร์ไทยอะค่ะมีความสามารถมากมายและหลายต่อหลายครั้งที่เราจะเห็นว่าชุดของไทยเราผ้าของไทยเราพอเอาไปดัดแปลงเป็นชุดที่เป็นชุดสากลชุดทางการก็ออกมาสวยถึงขั้นมี
อืม
AI เลยนะมีภาพจาก
ครับ
AI เขาบอกว่าอ่ะแบบนี้ละกันสมมติถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ชุดที่จะไปร่วมงานในครั้งนี้แล้วเป็นผ้าไทยนะ
อันนี้ AI นะฮะคุณผู้ชม
นี่เป็น AI
กระหน่ำออกแบบกันหลากหลายมากหลายเพจหลายเว็บเลยฮะ
เขาบอกว่าเอาก็ลองดูสิขนาดเนี่ยให้
ฮะ
AI ออกแบบ
ครับ
ผ้าไทย ลายไทยๆ
ฮะ
มันก็ออกมาสวยดูทันสมัยแล้วก็ถือว่าเรากำลังจะไปปารีสนะอย่าลืมนะว่าที่นั่นคือเมืองแฟชั่น
ฮะ
เราก็ควรจะตามแฟชั่นเขาไปหน่อยเพราะเห็นแบบ AI ออกแบบมาแล้วคนก็เอามาแชร์กันคนก็เลยวิจารณ์กันหนักขึ้นอีก <laughs> ว่านี่ไงเห็นไหม
ฮะ
มันออกจะสวยงามจะตายผ้าไทยเวลาไปอยู่ในชุดที่ทำให้เป็นแบบสากลหรือทำให้ทันสมัย
ครับ ฮะฮะมีหนุมานด้วยนะฮะมีหนุมานครับ
เนี่ยลายหนุมานอย่างเงี้ย สวยเห็นไหมคะ อ่ะก็เป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากนั้นค่ะเพจนี้
อืม
Stadium TH เห็นแบบนี้เข้าก็เลยแก้ไขข้อความว่าชุดดังกล่าวนี้จะไม่ได้ใช้ในพิธีเปิดการแข่งขันแล้วค่ะแต่จะเอาไว้ใช้ในงานราชการงานพิธีที่จะจัดขึ้นในประเทศ
อืม
บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ้าวนี่ไง ต้องขับเคลื่อนกันด้วยเสียง ตำหนิ
แต่หลายคนเขาเสียดายเขาเสียดายฮะคุณผู้ชมคุณชฎาเวทีเนี้ยถ่ายทอดสดทั่วโลกเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสได้โชว์
<laughs> ต้องขับเคลื่อนกันด้วยปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
แว็บเดียวเท่านั้นเนี่ย ก็ดังไปทั่วโลกอย่างในอดีตอย่างผมยกตัวอย่างประเทศมองโกเลียเนี่ยชุดเดินเข้าสนามเขาโดดเด่นมากแล้วก็ทำให้เป็นคนรู้จักดีไซน์ของประเทศนั้นไปเลย
ค่ะ นอกจากคนทั่วไปที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลอย่างคนที่เป็นถึงทั้งที่ปรึกษาและเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ฮะ
สองท่านค่ะอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์ที่ปรึกษาคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันท่านก็บอกว่ามันเหมือนชุด ที่เป็นพนักงานอยู่ในห้องอาหารนะคะ
ท่านพูดทีเล่นทีจริงว่าไม่ใช่มั้งรอดูก่อนนี่มันชุดเด็กห้องอาหารโรงแรม2ดาวห้องอาหารอำเภอนอกอำเภอเมืองด้วยไม่ใช่หรอก
คือไม่แน่ใจว่าเอ๊ะใช่เหรอ
พูดทีเล่นทีจริง
เช่นเดียวกับคุณดวงฤทธิ์บุญนาคคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติท่านก็บอกเหมือนกันว่าเปลี่ยนชุดตอนนี้ยังทันนะ
<laughs> ฮะ
หรือทันไหมนะ
อืม
เอามาตอนใกล้ๆงานแล้วคือมาเปิดเผยภาพให้เห็นกันตอนที่มันใกล้ที่จะไปงานแล้วอย่างเงี้ยก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะแก้แบบไม่ทันและท่านก็แฮชแท็กด้วยนะบอกว่ากระทรวงไหนทำบอกมาซะดีๆนะคือเหมือนแบบเหมือนเป็นความเห็นส่วนตัวค่ะ
<chuckles> ครับ
ว่าถ้าแก้ได้ก็แก้นะ
คุณดวงฤทธิ์บอกเลยยังพอมีเวลาที่จะแก้จะปรับเพราะว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงซึ่งแกอยู่ในแวดวงของดีไซน์สถาปัตย์ด้วยอะไรด้วยเนี่ยท่านก็บอกเลยว่าโอ้โห คือวิพากษ์วิจารณ์กันขรมเลยสำหรับพรรคพวกแก
ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินท่านก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันท่านก็ไม่ได้พูดเยอะนะคะพูดกลางๆและท่านก็บอกแค่ว่าบางทีการมองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองอย่างเช่นถ้าท่านใส่เสื้อผ้าเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเสื้อผ้าของท่านดูเอาไปแล้วนะไม่เข้าตาของคนอื่นอาจจะดูเข้าตากว่าสวยกว่าแต่ทั้งหมดเรื่องนี้เราต้องให้เกียรติผู้ที่ออกแบบค่ะขอให้ทุกคนอย่าไปสนใจเรื่องเพียงแค่เล็กๆน้อยๆจะดีกว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ท่านชื่นชมนะท่านโพสต์ X ชื่นชมชุดที่เป็นชุดวอร์มอ่ะท่านบอกเป็นลายบ้านเชียงสวยงามท่านก็ชื่นชมตรงนั้น
โอ้สวยมากสวยมากครับ
ประเด็นนี้มีคนไปถามบิ๊กป้อมขออภัยบิ๊กต้อม
ต้อมฮะบิ๊กต้อมฮะคือคุณธนาชัยประสิทธิ์เนี่ย
บิ๊กต้อม จริงๆอยากถามบิ๊กป้อมเหมือนกันแต่ว่าไม่เจอตัวนะคะ
<laughs> ท่านเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยนะฮะที่จะไปสู่โอลิมปิกปารีสเกมเนี่ยก็มาชี้แจงเลยว่าเดิมทีชุดนี้เนี่ยไม่ได้ถูกวางเป็นชุดพิธีการในพิธีการเปิดแข่งขันโอลิมปิกเกม แต่ตามจริงแล้วเนี่ยจะใช้สำหรับงานพิธีการตั้งแต่การเข้าพบนายกเศรษฐานะนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยชุดยังตัดไม่เสร็จซึ่งผ่านมานักกีฬาก็ใส่สูทไปนะครับในงานพิธีการต่างๆรวมถึงอาจจะไม่เหมาะสมกับอากาศของกรุงปารีสที่ค่อนข้างร้อนในช่วงนี้นักกีฬาก็จะต้องล่องเรือตามแม่น้ำอีกเพราะฉะนั้นช่วงที่มีการแข่งขันเนี่ยส่วนใหญ่พิธีเราจะใช้ชุดวอร์มฮะ
คือถ้าช่วงเป็นพิธีเปิดจริงๆเนี่ยปกติมันจะมีสูทสวมคลุม
ครับ
ครั้งนี้ถ้าเกิดไม่เอาชุดนี้ไปก็สุดท้ายก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ชุดวอร์มนักกีฬาแทนมาดูชุดวอร์มกันหน่อยแล้วกันค่ะเพราะว่าสวยจริงๆท่านนายกท่านยังชื่นชมเลยนะคะเป็นชุดวอร์มเป็นชุดแข่งขันและชุดเดินทางเอางี้มีสองเวอร์ชั่น
นี่ฮะ ครับ
ท่านนายกบอกว่าสวยจริงๆเพราะว่านี่คือเป็นชุดที่มันสะท้อนถึงความเป็นไทยมรดกไทยเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกเพราะว่ามันคือมรดกโลกบ้านเชียงค่ะแรงบันดาลใจของชุดนี้เขาบอกว่าชื่อ Be Our Spirit ค่ะซึ่ง Spirit เราก็คุ้นกันดีอยู่แล้วในวงการของนักกีฬานะคะ เป็นการส่งต่อจิตวิญญาณของบรรพบุรุษผสมผสานกับความเป็นสากลในปัจจุบันแล้วก็เป็นการวิจัยค้นคว้าเป็นการร่วมประชุมกันของผู้อำนวยการศูนย์ออกแบบสร้างสรรค์ผ้าและสิ่งทอกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเขารวบรวมข้อมูลมาหมดเลยค่ะว่า มีอะไรบ้างที่น่าสนใจจากพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง กรมศิลปากรก็มาให้ข้อมูลด้วยแล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านในชุมชนบ้านเชียงด้วยนะคะว่าสืบสานกันมายังไงการทอผ้าเป็นแบบไหนการย้อมผ้าคลามเป็นยังไงและการทำเครื่องปั้นลายบ้านเชียงเป็นยังไงทุกอย่างมันคือเอกลักษณ์มันคือสิ่งที่นำมาสู่ ความจดจำ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะ คุณเสริมศักดิ์บอกเลยนะครับทุกคนสามารถมีความคิดเห็นได้แต่ต้องยอมรับนะโดยการดำเนินการเรื่องชุดเนี่ยเป็นภาระหน้าที่ของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่เป็นคนคิดและทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องเอาไปพิจารณาส่วนตนเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมการในด้านนี้แต่น้อมรับสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนำไปถ่ายทอดให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการโอลิมปิกได้รับทราบมีเสียงท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์นะฮะอธิบายถึงเรื่องนี้
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะไปนำเรียนให้คณะกรรมการโอลิมปิกได้รับทราบว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วท่านจะ ดำเนินการ ปรับอย่างไรกันได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นดุลพินิจของทางคณะกรรมการครับ
เหมือนว่าหัวหน้านักกีฬาบอกว่าอาจจะใช้ชุดวอร์มแทน ตรงนี้ถือว่าทำได้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นชุดวอร์มแทนก็เป็นชุด ที่เหมาะสมอยู่ครับ
ตรงนี้มองว่ากับกระแสสังคมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนคนไทยแบบว่าจับจ้องจับผิดหรือว่าคนไทยต้องการเชียร์โอลิมปิก
อันนี้ผมคิดว่า ทุกคนก็มีความคิดเห็นนะครับก็ยอมรับกันนะครับสิ่งที่ท่านแสดงออกนั้นเมื่อทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องเอาไปพิจารณานะครับพิจารณา นะครับเพราะคนที่วิพากษ์วิจารณ์ผมมองว่าเขาก็เป็นคนไทยเขาก็อยากจะให้ ในความรู้สึกเขาสิ่งที่ออกมานั้นมันดีสมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมครับนั้นผู้คนที่เป็นเจ้าของเรื่อง ก็ต้องรับไปว่าจะปรับปรุงหรือทำอย่างไรได้บ้างนะครับ
คุณผู้ชมเห็นในส่วนของชุดวอร์มที่เขาออกแบบเป็นลายบ้านเชียงใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีนอกจากชุดวอร์มแล้วก็จะมีชุดที่เป็นชุดโปโลด้วย อันนี้เป็นเสื้อโปโลเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็นเสื้อโปโลธรรมดาด้วยนะคะ เป็นเสื้อที่รีไซเคิลมาจากขวดน้ำพลาสติกอะค่ะ แล้วก็เอามาทำมาสานออกมาจนกลายเป็นเสื้อ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเป็นนวัตกรรมที่เราบอกว่ารักโลกไปด้วยเลย
อืม
นอกจากจะมีชุดที่สวยงามแล้วก็มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
อืม ครับ
นอกจากเรื่องของ ผ้าที่บอกว่าดีแล้ว เสริมสักนิดนึงดีไหมคะ เพราะบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยเขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ เขาบอกว่ามันสามารถปรับแก้ได้ให้ทรงมันสวยกว่านี้ ถ้ามันพอดีตัวกว่านี้ค่ะ
คือถ้าดูเนี่ยผมคิดตามได้เลยฮะครูบิ๊กเนี่ยคุณพีรมนชมทวัฒน์เนี่ยเจ้าของอาภาพรงามสตูดิโอเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องแต่งกายนาฏศิลป์ไทยโบราณนะ คือท่านบอกเลยว่า คอเนี่ยกว้างไป วงแขนเนี่ยไม่พอดี เกล็ดเสื้อเนี่ยต้องเก็บหน่อยนะลดขนาดแขนและท่านบอกว่าเสื้อเนี่ยต้องวัดตัวตัดให้พอดีถึงจะดูสง่างามแล้วก็แนะนำให้ใส่กับกางเกงสีขาวเพื่อจะได้ให้ขับเสื้อเนี่ยให้เด่นขึ้นถ้าจำเป็นก็ต้องมีการปรับเพราะอย่างเนี้ยหลวมโคร่งเลยแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ชุดแบบนี้ต้องตัดตัวต่อตัว
ใช่ ถ้าปรับไม่ได้ท่านบอกว่ายังไงรู้ไหมคะเจ้าหน้าที่คณะที่ไปก็สวมแล้วกัน
ฮะ อย่าให้นักกีฬาใส่ <laughs> ครับ
ส่วนนักกีฬาก็สวมชุดวอร์มไปนะคะ ส่วนคุณผู้ชมเองสามารถร่วมกันส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยกันได้นะคะสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ที่กรุงปารีสซึ่งก็จะมีการแข่งขันกันตั้งแต่วันที่
ครับ
26 กรกฎาคมนี้จนถึง 11 สิงหาคมนะคะ